ครับ สวัสดีครับ ของเล่นชุดนี้ก็จะเป็นชุดไดโนเสาร์นะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวจิ๋วนะ มาในแบบกลายพันธุ์นะครับ ดูแล้วไม่เหมือนไดโนเสาร์นะ ดูเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่า หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะ ครับ เรามาดูตัวแรกกันนะครับ ครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะ ผมว่าน่าจะกลายพันธุ์มาจากนกนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ว่าน่าจะกลายร่างมาจากสามเขานะ ครับ เยอะเลยนะ ส่วนตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ากลายร่างมาจากอะไรนะ ครับ ส่วนตัวนี้ผมว่าน่าจะกลายร่างมาจากเต่านะ เต่า รูปร่างเหมือนกาเมล่าเลย ครับ ส่วนตัวนี้ผมว่าน่าจะกลายร่างมาจากทีเร็กซ์นะ หัวโตๆมือเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ว่าน่าจะกลายร่างมาจากทีเร็กซ์เหมือนกัน ครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจเลย ครับ มีแผง3แผง ปกติจะมีแผงเดียวนะ คีบเดียว แต่นี้มี3คีบเลย ส่วนตัวนี้ ครับ มีกระดองเต่าด้วย ตัวนี้ผมว่าน่าจะกลายร่างมาจากจระเข้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสามเขา ครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ผมก็ซื้อมาจากร้านค้าทั่วไปแหละ ส่วนตัวนี้น่าจะกลายพันธุ์มาจากแรดโบราณนะครับ แรดโบราณสมัยยุคน้ำแข็งน่ะ ผมเห็นในเรื่อง Ice Age อยู่นะ คือลักษณะเขาอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้โอ้โห ไม่มั่นใจเลยว่ากลายร่างมาจากอะไรนะ ครับ ส่วนตัวนี้ผมดูแล้วน่าจะกลายร่างมาจากไดโนเสาร์กับปูนะครับ ครับลักษณะเหมือนปูนะครีบปู กระดองปูขาปูแบบนี้ ส่วนตัวนี้น่าจะกลายร่างมาจากปลาหมึกด้วย ตั้งไม่ได้โอ้ตั้งยาก ส่วนตัวนี้น่าจะกลายร่างมาจากปลาหมึกครับ นะ ส่วนตัวนี้ก็ สามเขาครับ สามเขาอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนตัวนี้ผมก็ว่าไดโนเสาร์กลายร่างมาจากปลาเหมือนกันเพราะดูครีบหางแล้วมี เป็นหางปลานะครับ ส่วนนี้ก็ตัวเหมือนแรดครับตัวเหมือนแรดเมื่อกี้นะแต่ว่าคนละสีเท่านั้นเอง ครับ ตัวนี้ ไม่มั่นใจเลยว่ากลายร่างมาจากอะไรนะ ตัวเนี้ย ครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ว่ากลายร่างมาจากปลาเหมือนกัน มีครีบด้วยเหมือนปลาฉลามเลยปากก็เหมือนด้วย ครับ เป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์นะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะ กลายร่างมาจาก ไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ส่วนตัวนี้เห็นได้ชัดเลยว่าน่าจะกลายร่างมาจากสเตโกซอรัส ครับ จะมีครีบหลังแผงๆเลย ครีบแผงนี่ก็เหมือนก็อดซิลล่าเลยนะแผงหลังแบบนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่รู้มาจาก ตัวอะไรนะแต่จะงอยปากเหมือนนกแบบเนี้ย ครับ ส่วนตัวนี้เห็นได้ชัดเลย มีมือเหมือน ปูน่ะแต่มันไม่ใช่เป็นครีบแบบนั้นนะครับ ครีบครึ่งอ่ะ ครับ เหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าไดโนเสาร์นะ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับ มันเหมือนจิ้งเหลนติดปีกยังไงไม่รู้ ครับ อันนี้ ขอตั้งอย่างนี้อย่างละกันนะครับมันคงดี อันนี้ก็ดูเหมือนกลายร่างมาจากปลาเหมือนกันนะ ครับ หมดยังเนี่ยยัง ส่วนตัวนี้ผมว่าน่าจะกลายร่างมาจากปลากระเบนนะตัวเนี้ย ครับ ครับ ส่วนตัวนี้ก็กลายร่างมาจากปลาเหมือนกัน ครับ หมดยังหมดแล้วนะครับ ครับ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ